รู้ไหมครับว่าทำไมเราเห็นเป็นสีต่างๆ หลังจากแสงเดินทางเข้าสู่ดวงตาของเราเนี่ยครับ และตกที่จอประสาทตาของเรา สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นคือวงจรการเห็นสีครับ บนจอประสาทตาของเราจะมีเซลล์รับแสงอยู่ 2 ชนิดก็คือ rod cell กับ cone cell ครับ เซลล์ rod ทำหน้าที่ได้ดีในที่มืดครับ จะเห็นเป็นภาพขาวดำ และในส่วน cone cell ทำหน้าที่ตอนอยู่ในที่สว่าง เป็นตัวทำให้เรามองเห็นสีครับ เซลล์โคนจะมีอยู่ 3 ชนิด แต่ละชนิดจะตอบสนองแสงคนละความยาวคลื่นครับ ก็คือ L cone จะตอบสนองสีแดง M cone จะตอบสนองสีเขียว แล้วก็ S cone จะตอบสนองสีน้ำเงิน เวลาที่แสงตกกระทบจอประสาทตาครับ โคนทั้ง 3 ชนิดจะรับความเข้มข้นของแสงต่างกัน สมองเราจะรวบรวมข้อมูลพวกนั้นเข้าด้วยกัน แล้วก็มาประมวลผลออกมาเป็นสีที่เรามองเห็นครับ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้า L cone กับ M cone โดนกระตุ้นพร้อมกันครับ สมองจะรับรู้เป็นสีเหลือง แต่ถ้า S cone ถูกกระตุ้นเด่นที่สุด เราจะเห็นเป็นสีน้ำเงินครับ และถ้าโคนทั้ง 3 ชนิดทำงานพร้อมกันเลย เราจะเห็นเป็นสีขาว สีขาวก็คือสีของแสงทุกคลื่นรวมกันทั้งหมดเลยครับ วงจรนี้เกิดขึ้นเร็วมากครับ ในระดับเสี้ยววินาทีเลย และเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงแยกเฉดสีได้นับล้านเฉดเลยครับ แต่ถ้าเซลล์โคนชนิดใดทำงานผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยครับ เราก็จะเกิดภาวะที่เรียกว่าตาบอดสี ซึ่งไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่เห็นสีเลยครับ แต่คือการรับรู้สีบางคู่เพี้ยนไปเท่านั้นเองครับ ดังนั้นการเห็นสีไม่ใช่แค่เรื่องของแสงครับ แต่มันคือการประสานงานอย่างละเอียดเลย ระหว่างจอประสาทตาของเรากับสมองของเรานั่นเอง นั่นคือวงจรการเห็นสีครับ ถ้าเนื้อหานี้เป็นประโยชน์ฝากติดตาม V.Sight ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ